ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
วันแรกได้มีโอกาสได้ดูจากวันที่ออกอากาศจริงๆเนี่ยค่ะไม่ได้ดูค่ะก็รู้สึกว่าดูอีกก็ไม่เบื่อเพราะรู้สึกว่ามันเป็นละครที่เรารักแล้วก็เป็นละครที่ เขาเรียกว่าปลุกจิตสำนึกให้คนแบบรักกันสามัคคีกันแล้วก็ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของไทยด้วยค่ะ
กระแสก็ยังแรงเหมือนเดิมเลย
ก็ยังมีคนดูก็ขอบคุณนะคะที่ยังมีคนดูนะคะก็อย่างที่บอกเป็นอีกเรื่องนึงที่ทุกคนตั้งใจมากๆค่ะ
เรียกว่าก็จะได้ดูกันเต็มอิ่มเลย
รู้สึกว่าจะวันละ2ตอนนะคะจันทร์ถึงพฤหัสก็น่าจะประมาณ2อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะค่ะ ช่วงเวลาสั้นๆ
พี่นุ่นคะถามถึงล่าสุดที่ไปเปิดโรงเรียนกับพี่ต๊อดเป็นโรงเรียนเกษตร
ค่ะก็เป็นเหมือนเกษตร พอเพียงอะไรเงี้ยนะคะจริงๆก็โครงการนี้เริ่มทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะคือเรามีเงินจำนวนหนึ่งที่เราเอามาช่วยเหลือน้องๆนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ให้ไปเพื่อที่ให้ไปแล้วเอาไปใช้แต่ว่าเราให้ไปแบบ วันนั้นนี่ก็คือแบบมีซื้อปลา ให้ซื้อปลาดุกอะไรเงี้ยค่ะเอาไว้เลี้ยงเพื่อเพาะแล้วก็เอาไว้ทานเอาไว้ขายมีเพาะเห็ดสอนการเพาะเห็ดต่างๆด้วยเพื่อให้เหมือนกันแล้วก็ซื้อไก่จำนวน100ตัว ก็คือเราตั้งวัตถุประสงค์กันเอาไว้ว่าจริงๆแล้วเด็กเนี่ย เด็กก็ควรที่จะมีอาหารที่ดีที่ถูกสุขลักษณะอะไรเงี้ยค่ะเด็กควรจะได้กินไข่ไก่วันอาทิตย์หนึ่งประมาณอย่างน้อยแบบ 3-5 ฟองอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะได้มีตรงนั้นและส่วนที่เหลือจากที่ได้ทานกันไปแล้วเนี่ยค่ะก็จะได้เอาไปขายด้วยก็สร้างรายได้แล้วก็กลับมาให้สู่ให้เขาด้วยเขาก็จะได้เรียนรู้ว่าคือการทำอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ว่า ให้คนอื่นทำให้แต่เราต้องรู้จักทำเองแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะ
ใครเป็นคนเริ่มแนวคิดนะคะ
คุณต๊อดค่ะคุณต๊อดเขาก็ทำมาตลอดอยู่แล้วอะค่ะค่ะ
อันนี้จะขยายไปแต่ละจังหวัดเลยไหมคะพี่นุ่น
ก็คงไม่ใช่แบบในเร็วๆนี้แล้วก็จะหมดทั้งหมดนะคะเราก็คงทำไปเรื่อยๆอะค่ะอาจจะแบบก็ต้องมีการคัดเลือกว่าโรงเรียนตัวอย่างไหนแล้วก็มีนักเรียนตัวอย่างยังไงที่เหมาะสมด้วยไม่ใช่ว่าทุกโรงเรียนเราก็สามารถทำได้เราก็ต้องมีการคัดเลือกกันด้วยค่ะ
เราได้ไปลงพื้นที่ดูบ้างยังครับว่าเด็กๆเขาว่ายังไงบ้าง ผลตอบรับอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยีไปแจกขนมอะไรเงี้ย <laughs> คนอื่นเขาก็ไปทำนู่นนี่กันเราก็ไปทำขนมเลี้ยงอะไรเงี้ยค่ะทำน้ำแข็งใสกันอะไรเงี้ยค่ะก็ให้เขาก็คือเขาอาจจะแบบไม่รู้ก็ได้ว่าสิ่งที่เราทำมันคืออะไรแต่สิ่งที่เราได้เห็นในวันนั้นเนี่ยก็คือรอยยิ้มของเด็กๆเนี้ยเขาก็มีความสุขค่ะ
จริงๆพี่นุ่นอยากเอารำไปสอนไหมครับเป็นเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็คงยากหน่อยเพราะว่าคงไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นแล้วก็ในระดับ อนุบาลระดับประถมเนี่ยนุ่นก็เชื่อว่าทุกโรงเรียนเขาก็มีการสอนรำอยู่แล้วค่ะ
แต่เรามีคิดมีอยากทำหรือว่าอยาก จะทำจริงจังอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
คือนุ่นก็มีโรงเรียนสอนรำของนุ่นอยู่นะคะที่อยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ <laughs> ก็ยังทำอยู่ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นธุรกิจที่ไม่ได้กำไรอะไรแต่ว่าเป็นธุรกิจที่อยากทำใครที่ทำธุรกิจนี้ก็จะรู้ก็เคยได้คุยกับ แม่ปองหรือหลายๆท่านที่ได้เปิดธุรกิจนี้อะไรเงี้ยค่ะอย่างที่บอกค่ะว่ามันเป็นธุรกิจที่รักแล้วก็อยากทำ
อย่างก่อนหน้านี้พี่นุ่นก็ไปทอดกฐินมากับพี่ต๊อดใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
จนกลายเป็นดราม่าปลาร้าที่กระติก
<laughs> ทำ ก็สนุกสนานดีค่ะก็ไปทำบุญก็ได้บุญกลับมากันค่ะอย่างน้อยอิ่มใจ
แต่ก็ไม่วายแบบ
เป็นที่
ก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้างค่ะไม่ได้ดูตลอดค่ะค่ะแต่ว่าก็จะบอกว่าคือเวลาคนทำดีอะไรเงี้ยเนอะไม่ว่าจะเป็นทางเราเองหรือเพื่อนๆที่ไปร่วมกันทำอย่างเงี้ยคือเราก็มีความสุขอื่นๆเสียงความคิดเห็นต่างๆมันก็เป็นแค่เสียงหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะเราก็ใช้ชีวิตของเราปกติค่ะ
มันบั่นทอนไหมคะพี่นุ่นเหมือนเราแบบตั้งใจทำดีอะไร
ฝั่งนี้มันแบบว่า <laughs> ได้คำถามกันนะเนี่ย ไม่ค่ะไม่ค่ะเป็นปกติค่ะนุ่นก็อยู่วงการมานานแล้วเป็นเรื่องธรรมดาที่มีทั้งคนชอบไม่ชอบคนวิจารณ์ดีไม่ดีเป็นเรื่องปกติค่ะ
ตัวพี่ต๊อดเองเขาซีเรียสไหมคะพี่นุ่น
พอได้รู้ข่าวอย่างเงี้ยพอ
เอาเป็นว่าทุกๆคนเขาก็ตั้งใจที่จะทำดีอะค่ะไม่ว่าจะเป็นบัวขาวเองคือเขาก็ได้ไปเหมือนทำความดีที่บ้านเขาอะบ้านเขาแล้วเราก็มีโอกาสได้ไปเราก็ได้เห็นแบบ ผู้เฒ่าผู้แก่อะไรเงี้ยเอาผ้าไหมเอาอะไรมาให้แล้วครั้งหนึ่งนุ่นก็เคยไปถ่ายละครเรื่องเพลงผ้าฟ้าล้อมดาวที่นั่นอะไรเงี้ยค่ะก็น่ารักดี
โอเคเนาะโอเคค่ะ
โอเค ขอบคุณ